อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอวิธีการเปลี่ยนแผงปุ่มกดของ 13F ฝาดำนะครับ เปลี่ยนก็คือจะมีเปลี่ยนตรงแผงปุ่มกดแล้วก็ตัวปุ่มกดด้วยเลยนะครับ วิธีการแกะตัวฝานี้นะครับ เราต้องมีไขควงปากแบนแล้วก็ไปที่ตรงมุมร่องตรงนี้นะครับ แล้วก็ จิ้มเข้าไปแล้วก็งัดออกมานะครับ มันจะมีสลักล็อกอยู่นะครับทีละมุม แล้วก็ด้านบน จิ้มดันเข้าไปแล้วก็ดันออกนะครับ แล้วก็ดึงตัวฝานี้ออกมาเลยนะครับ ตัวแผงปุ่มกดมันจะมีตัวฟิวตัวนี้กันอยู่นะครับ แล้วก็ดึงออก แล้วก็ต่อไปเราก็จะดึงตัวแผงปุ่มกดออกมา มันจะมีน็อตยึดอยู่3ตัวนะครับ เราขัน3ตัวนี้ออก พอขันออกเท่านี้ก็แผงปุ่มกดก็ออกมาแล้ว นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยกัน ครับแล้วก็ดึงตรงนี้สายแผงปุ่มกด แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่กลับเข้าไปเลย